ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของภาคประชาชนที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ให้ผลประโยชน์กับคนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเป็นอย่างน้อยถ้านับเฉพาะวัยทำงานก็คนครึ่งค่อนประเทศนะครับนี่คือข่าวใหญ่ที่สุดอ้าวผมใช้คำนี้ละกันของปีนี้ในมุมมองสไตล์ของยุคนนะฮะคือข่าวสารเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์นะกับประชาชนให้มากที่สุดนะสื่อต้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนให้มากที่สุดเป็นกระบอกเสียงนะครับก็คือเรื่องของประกันสังคมพูดง่ายๆครับบอร์ดประกันสังคม ยอมเปลี่ยนแล้วในรอบสามสิบปีนะฮะสูตรคำนวณเงินบำนาญของคนมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะฮะคือมาตราสี่สิบเขาจ่ายเป็นบำเหน็จอยู่แล้วอันนั้นอันนั้นไม่ได้มามาพูดถึงในส่วนนี้เราพูดถึงสามสิบสามกับสามสิบเก้า นะ เป็นการแก้ไขสูตรที่เรียกว่าแคร์ให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น ความเป็นธรรมในที่นี้ก็คือได้เยอะขึ้นนั่นแหละนะถ้าอธิบายตามภาษายุคนเนี่ยมันมีในโลกหรอกครับ มนุษย์คนหนึ่งทำงานไม่ว่าจะเป็นทำงานในมาตราสามสิบสามแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสามสิบเก้าเขาเป็น เดอะแบกของประเทศไปจ่ายไอ้อะไรนะบำนาญให้เขาเนี่ยแปดเก้าร้อยพันหนึ่ง ใครมันจะอยู่ได้วะ นะไม่ต้องไม่ต้องเอานักวิชากงวิชาเกินมาพูดอ่ะนะลองคุณมีเงินบำนาญเดือนละพันน่ะกินเดือนละพันไหวหรือเปล่า อาชีพเป็นชราภาพแล้วทำงานก็ลำบากนะครับมันไม่ได้ ต้องคำนวณให้เกิดความเป็นธรรมที่ข้าราชการเนี่ยนะ ได้เงินบำนงบำนาญเนี่ยนะครับเดือนละตั้งหลายหมื่นใช่ป่ะ เรื่องง่ายๆครับมันก็คนเหมือนกันนั่นแหละมันก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกันเพียงแต่ไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการเท่านั้นเอง การกดดันของสส เครือข่ายภาคประชาชนตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่เฉพาะแค่คุณไอซ์รักชนกนะครับ ต้องให้เครดิตกับอองค์กร เอ็น จี โอ แล้วก็อีกหลายๆส่วนรวมไปถึงสื่อมวลชนอีกหลายสำนักช่วยกันเรียกร้องผมก็เรียกร้องนี่แหละ นะ หลายคนจะได้หายคาใจสักทีว่าโอ้เมื่อก่อนเรียกร้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทีรัฐบาลนี้ไม่พูดไม่จาอะไรเลยทำไมครับ เมื่อถึงเวลาเขาทำงานไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีเรื่องให้พูดเองอะนะครับแล้วก็ยืนยันจุดยืนของตนเองชัดเจนอยู่แล้ว หลังจากนี้เข้าสู่ระบบการทำประชาพิจารณ์นะ นะแล้วก็แก้ไขกฎหมายกฎไปกฎกระทรวงคาดว่าจะบังคับใช้ในปีหน้าครับเดือนมกราคมมันต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะสักประมาณมกราคมก็จะพร้อมๆกับการปรับเพดานเงินเดือนขึ้นนะอันนี้เอาเอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์สมมุติว่าที่ผ่านมาท่านอาจจะเคยได้แปดเก้าร้อยอ่ะมันพอกินที่ไหนอ่ะนะหลังจากนี้ก็จะได้ไปนู่นแหละอาจจะมีสักสี่ห้าพันเอาจริงสำหรับผมก็ว่าน้อยอยู่นะแต่ก็เอาไปก่อนนะกำขี้เดียวกำตดนะครับสู้กันมาขนาดนี้เป็นปากเป็นเสียงกันขนาดนี้ทีนี้ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าทำไมเขาคัดค้านรู้ไหมเขากลัวกองทุนจะล่มสลาย เขากลัวกองทุนเงินจะหายเพราะมันต้องใช้เงินปีละหลายพันล้านนะครับเอามันจะล่มถ้ามันจะล่มเพราะว่าเอาไปช่วยเจ้าของเงินผู้ประกันตนก็ให้มันล่มไปดิเอาผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าพูดไม่มีสตินะครับ มันเป็นการใช้เพื่อก่อก่อเกิดประโยชน์แต่มันไม่ล่มหรอกมันเป็นประโยชน์ต้อง พลิกวิธีคิดใหม่ที่เอาเงินไปซื้อตึกเนี่ยนะที่เอาเงินไปทำปฏิทินนะ สมัยนี้คนยังทำปฏิทินกันอยู่นะ เอาเงินผู้ประกันตนเนี่ยนะครับที่ไปดูงานต่างประเทศหรูๆคุณยังทำได้ไม่กลัวกองทุนมันล่มจมบ้างอะนะเพราะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเจ้าของเงินเนี่ยทำไปเถอะ ตั้งยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านคนน่ะ ยี่สิบสี่อยู่ในระบบอีกประมาณ แปดแสน คนเนี่ยอยู่ในวัยเกษียณวัยเกษียณก็ได้ด้วยนะเขาจะปรับสูตรให้ท่านแต่ไม่ย้อนหลังและอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องช่วยกันเรียกร้องส่งเสียงกันต่อไปผมก็เป็นปากเป็นเสียงคอเป็นเอ็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขอคืนไม่ขอทาน อันนี้ก็อีกอันหนึ่งคือประกันสังคมมันมีเจ็ดสิทธิ์ เจ็ดสิทธิ์ไอ้ที่พูดกันอยู่ณขณะนี้สิทธิ์เดียวก็คือเรื่องเงินบำนาญมันยังมีเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาลมีเงื่อนเงินคลอดบุตรเรื่องเงินอะไรต่างๆนานาที่ต้องทวงคืนกันอีกหลายรายการอย่าไปหยุดครับ อย่าไปหยุดมันเหมือนเป็นการเบรกกระแสแต่นั้นเองที่จัดให้รอบนี้แต่มันหมักหมมอีกหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือการขอคืนต้องไปแก้กฎหมายครับนี่แหละต้องให้บอร์ดนี่แหละบอร์ดชุดเดิมนี่แหละอนุมัติหลักการ ขอคืนได้จะกี่บาทว่ามาขอกู้ได้จะกี่บาทว่ามาขอกู้เงินตนเองนะแล้วก็ต้องผ่อนด้วยและอันสุดท้ายก็คือขอเลือกว่าจะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลงงานนี้ต้องสู้กันยาวๆครับอย่าให้จบแต่เพียงเท่านี้เรียกร้องกันเข้ามาให้ได้มากที่สุดครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ